เอาแล้วก็กราบสบายดีทุกคนเนาะตอนนี้ไปชุกับช่อง No Name เนาะแล้วตอนนี้ มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดหยังมื้อนี้เราจะมาเฮ็ดคอนเทนต์เนาะคอนเทนต์แบบ เล่นทุกโตในเกมเนาะมันสิได้บ่ทุกคนมันสิได้บ่เล่นทุกโตในเกมร้อยสิบสามโตเนาะ ในโหมด สาม วี สาม เนาะในโหมดนี้ เราสิมาเล่นตั้งแต่โตแบบ โต โตที่เราเคยเล่นแล้วก็โตที่บ่เคยเล่นเนาะโอ้โห ตัวที่บ่เคยเล่นก็หลายเติบเนาะทุกคน โอเคครับเพชรอิหยังวะ โอเค ตัวแรก อี พี หนึ่งเราซีเล่นเป็นสามเกมเนาะโอเคตัวแรกเราซีเล่นวูคองเนาะแล้วก็ตามที่ตัวแบบถนัดเลยเนาะโอเค ไป กดกันเลยทุกคนบ่พร่ำเพลงเนาะไปเลย โอเคมานี่ก็วูคอง เนี่ยเขาจะเป็นเจาะเกาะเนาะเขาสิบ่ สิแบบรูนนี่เนาะเขาสิบอกเป็นคิติคอลเนาะเพราะว่ามัน มันตายร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนเอ่อคิติคอลเนาะคิมันตีบ่ตายร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค ไปเริ่มกันเลยเนาะ
ยินดีต้อนรับสู่ rov
มาทุกคนอัพที่สองสองหนึ่งโอเคเอาฟาร์มมันเลยเอาเกิบปั๊บ ทางเขาก็เอา นาคอส นี่หยังวะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เลสแล้วก็ยอนเนาะ เขาบอกเข้าใจเนาะฟลอเรนติโนเอาตีไวโอ้โห เอาหัวร้อนมาเร่งได้ครับ <laughs> เข้ามากันให้เราเนาะสุดยอดเลย ทีมเวิร์กจริงๆ ขอฟังกันนะครับโอ้โหเลส โอ้มาก็ ไม่ได้กินข้าวดอกเจ้านะ <laughs> โอ้เอามามามา ไม่เจอมันนาน ไม่เจอมันนาน อุ้ยขี้แตก บ้าเกือบเสียเฟิร์สบัตรเนาะ เอาคลิปเขาก็แล้วกัน อุ้ย บูม บูมบูมมาดิมาดิโอ้โหยางอืดอย่างกระเตา เอาออกอันนี้ต่อเลย สิบอกถุงมือแล้วเพราะว่าเกมนี้ สามวิสามมันเป็นเกมไวเนาะอุ้ย เอาขาปลอมได้ป่ะ ได้ท่าน
You have defeated an enemy.
อุ้ยบ่ตาย ดวงดีชาติ ปุ้มอุ้ย เฮีย มาดิ โอเคป่ะ
An ally has been defeated.
มาดิ โอเคเอาขี้ต่อเลยโอ้โห
Enemy double kill.
หน้าคอดทำไมทำอย่างนี้ล่ะครับ ทีมเฮาตายหมดเลย โอ้โห ดู ตุ้ม อุ้ย ให้ดู
An enemy has been defeated.
จังหวะนี้ฟอเรนตีไวเข้ามาแล้วฟอเรนหัวร้อนนะเนาะปั๊บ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 หนีโคตรตึงเรียบร้อย
An ally has been defeated.
โอ้โหฟอเรนตีไวโอ้ลืมเปิดคน ขอโทษลืมเปิดสิ่งนี้ ปึ๊บโอเค มายังอึ้งอยู่กับฟอเรนหัวร้อนนะทุกคนโอ้โหโคตรเฟี้ยวเลย เป็นไปได้ไงครับทุกคน เอ้ยบัฟเราละวิว บัฟเหรอครับ บัฟค่าขยะเตะ อู้เฮีย โอ้โหอะไรครับ เราต้องเอาแบบนำให้ได้เนาะเพราะว่าเราสิชนะขาดลอยเลยเพราะว่า สามแบบสามวีสามนี้การนำเป็นการที่อย่างที่สุดยอดมาก ถ้าไพ่นำถือว่าอัตราชนะแบบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปเลย กับไพ่เอาดาร์กเลยเนาะ ดาร์กนี่เป็นอะไรสำคัญมากเลยครับ โอ้ย อย่า อย่า อุ้ยเออได้ได้ดาร์กบ่เออสวย ตายปุ๊บเป็นอย่างน้องได้ดาร์กกันนั้นพอแล้ว มันดีให้เราแบบโคตรโหดเลยเนาะส่วนนี้เราได้สามตัวแบบอัตราพลิกเข้าแพ้เลย ถึงไม่คิวเขาสิหลายกันนะ ลาวิวโคตรตึงเลยตอนนี้แต่เขาแบบเริ่มค้าง โอ้ว่าแบบมันต้องบวกเนาะทุกคนตอนนี้ โอ้ฟาร์มดีกว่า แค่ว่าจะเป็นต้องฟาร์มบวกอย่างเดียวก็ได้เนาะเกมนี้ เป็นไงอ่ะแต่ชีวิตผมสายฟาร์มนะครับอืม เจ้าสิไปใส่ <laughs> โอ้ my god ฟิกเกอร์โยกฟิกเกอร์โยก <laughs> นาคอสมันน่าสิอยู่ป่า บ่เนาะ <laughs> เอาบ่เอาเอาก็ได้ตัว เจ้าบ่ออกให้คอเด้อ ทุบป้อมนะแม่ถ่ายยัง หายตัว ไม่เจอมันนานโอ้ โอ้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  หายตัว โอ้โหเลือดมัน เล็บคือวิบักเลยวะมาฟอเรนตีซิงซอยหน่อยแกนังสู้บ่แม่น เออ ก็น่าสิได้อยู่ หนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์แบบ ตอนแรกของนายชนะเนาะ บ่คือในสตรีมเหมือนนะทุกคน โอ้ยไผเบิ่งนี่ก็ บ่ไผเบิ่งดอกเนาะคนเบิ่งสี่คนมันก็ คนเบิ่งน้อยหน่อย สวยโอ้โหชนะเลยป่ะ จบเลยเนาะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลา โอ้มาแล้ว บูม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 โอเค ก็จบเกมแรกก็ชนะได้อย่างสวยงามทุกคนสวยงาม สวยงามอลังเท่ว้าว <laughs> โอ้ my god โอเคก็ไปกันเลยโน่นมาแล้วทุกคน ตัวต่อไปก็น่าจะเป็นนาครอสนะที่เราเห็นในอ่าในหนังสือพิมพ์โมเมนต์ละ โอเคเสียบไปประมาณนี้เซตนี้เลยไป นี่เนาะรูนเขากับพยักฮูก็เป็นรูนี้เนาะโอ้ไม่นะตัวนี้ รูนี้เนาะ พลังโจมตีเนาะกับเจ้าเกาะความเร็วเคลื่อนที่เนาะ ความเร็วโจมตี สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะดูเลือด หนึ่งจุดหก เนาะอัตราคิดคอ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะโอเคไปกันเลย let's go โอเคเริ่มเกี่ยวเราออกดาฟาร์มถึงหมดเลยเนาะออก เกือบ ทางเขาก็จะมีเป็นอ่าอีนี่ซื้ออย่างก็ มาจิ้งจอกแล้วก็ฟลอเรนติโนแล้วก็ทางเขาก็น่าจะมี ไบรท์วูคองแล้วก็เอลซูเนาะนักแม่นปืนโอ้โห ตอนนี้ทีมเขาน่าสิชนะยากน้อยหนึ่งนะเพราะว่ามีไบรท์ตู่อมตะของเขา น่าสิแบบล้มยากเติบทุกคนทีมเขาก็ไปป่วนแล้วจังหวะนี้ อุ้ยทีมเขาคือตึงใช่ปะ โอ้โหเก็บ first bus ไปได้จังหวะนี้แล้วเขาก็ซิมารอยเอลซูเขาเนาะ ปุ๊บ บ่ทันเนาะโอเคกัดจ้ามันเนาะ ปั๊บ ปั๊บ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 โอเค เวลสี่เป็นที่เรียบร้อย ลืมลืมลืมออกเกิบแล้วก็ขวดอันนี้โอเค ตีเลยเพื่อความได้เปรียบหนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะ เพื่อความได้เปรียบหนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ก็เอา ปั๊บปั๊บโอเค ฟุบ ฟุบ ปุ๊บ โอ้ my god โอ้โหฟอร์เรนกับตุย อ๋อยังเมาฟอร์เรนยังมาตาบอกใจฟอร์เรนออกดาฟาร์มโอ้ my god อุ้ยอ๋อลงกดฟิกเกอร์พระเจ้า โอ้ my god โอ้ใบปั๊บ ปั๊บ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 โอเคก็ได้ ได้บับ <laughs> เอาบับเอาบับพอเนาะนี่ก็เนาะบับดาร์กก็สามารถ อหย่าง เร็วอย่างโอ้โหแหละแต่ฮูมันโหดเนาะทุกคน ปั๊บนี่นี่นี่ตอดตอดตอด ตอดซื่อ หยอกซื่อๆเนาะ มันเกินเลเวลด็อกเตอร์ มันเกินอีเลยเลย ปุ๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ไม่นะจอนี่ฟุบ โอเค หนึ่ง ฟุบ ปั๊บโอเค เขาก็ปิดมาได้เนาะปิดงานปิดจ็อบปิดจ็อบอุ้ยเหี้ย โอ้โอ้ my god เกือบตายนาคอสก็พอวิบับได้อยู่เนาะก็พอลิ้น ตึงอยู่ นี่บอก <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตึงขนาดไหนอ่ะแต่ก็พอโอ้ ใบหลายทีมตายไปแล้วไม่น่านะ ไม่แก้มันเบิร์แล้วอยู่บนหาดทราย ลูกสะใภ้จริงเฮ้ย ตู่เหี้ยอย่างวะนะ ปั๊บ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  เอามึงก็ได้วะ อุ้ยบอกกล้าเลย ใจบ่ถึงพึ่งบ่ได้ เกือบเกือบเกือบ ขอซ่า เออมันต้องใช้ระบบ เป็นงานในดูทีมนี่ โอเค เล่นแม่งเลยทั่วท่ายังล่ะ อันนี้ เอ้า ถึงเกี่ยวสูตรยิงทุกคน มาเกือบเรียบร้อย เรียบร้อยครับท่านผู้ชมโอ้โหโฟลินของจังหวะนี้รับตึงๆลำตึงๆโอ้โหจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยโฟลินเขาคือลำตึงใช่ปะ ลิ้นครั้งแรกใช่ปะหันโอ้โห เป็นตะหนีเป็นตะติใช่ปะ อย่าหาวเจ้าอย่าหาวเจ้าอย่าหาว ปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ยเชี่ย เชี่ยปั๊บแตกได้ เชี่ยฮ่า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  โอเค ค่าได้ก็โอเค วู้ชนะอีกตาหนึ่งนะครับ โอเคก็ไปตาต่อไปกันเลย let's go โอเคมาทุกคนออกป่าไปเลยเนาะมาเดี๋ยวมาของเฮา นี่น้องรู้สึกว่าตัวเมนเฮาสามตัวมันสิเป็น นักฆ่าไปเลยเนาะเอาหรือบอกทีมเฮามีบัตเตอร์ไฟไวโอเลตเรียวมาเนาะอ่าเขามีคาลีกาลีเนาะ อ่าอีหยังก็เขาเอิ้นหยังก็ อารินอารินแล้วก็ยอนเนาะโอเค รู้สึกว่าสามตัวเขานี่สิเป็นตัวฟาร์มเลยตัวเมนเขานี่ โอ้แบบโคตรตึงเนาะแบบเขาเล่นได้ฟาร์ม ฟาร์มก็ยังกากเก่าเนาะทุกคน มา ซื้อคำคอบลายสิ้นเกิดอะไรบ่แม่นละ มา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 จิ้วปาดไปหนึ่งทีปั๊บ ฟุบ ฟุบ ฟุบโอเค ตายไปหนึ่งศพ โอเคทำช่วยนี้ได้โอ้ยวะ มา โอเคโอเคทุกคนง่ายใจง่ายใจมา ปุ๊บเป๊ะอุ้ย <laughs> ผิดทางนะ I'm so sorry ไปกันเลยอาบับอาบับปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าอยู่ใส่เจ้าอยู่ใส่อุ้ยเฮียลาก่อนนะเด็กๆโอ้โหไฟหาบ่ถึกเลยอู้นี่จังหวะนี้บัตเตอร์ไฟเอาแล้วบัตเตอร์ไฟกับคิริโตะบ่แม่นหรอกบ่แม่นคิริโตะบัตเตอร์ไฟกับวาเลนเนาะนี่เหลือกาลีตัวเดียวจับเลยจับเลยทีมมันคือตึงเลยวะมาเอาเหลี่ยมหม้อเหลี่ยมหม้อ <laughs> โอ้โหพออยากได้ของก็ก็เกิดนี่แล้วเนาะของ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 เฮาเนาะนี่เป็นเซตนี้เลยเนาะเป็นเซตคนใช้ทั่วไปแบบอันนี้ฟุบฟุบฟุบรักหลอกให้หยอกเล่นปุ๊บปั๊บปุ๊บเวอร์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 โคตรเวอร์เลยอะครับทุกคนโอเคผมเอาตัวนี้โอเคได้มีกินตกน้ำแข็งถือว่าน่าอุ้ยเชี่ยปั๊บโอเคโหโคตรตึงเลยนะทุกคนเร็วมากอันนี้ไม่ธรรมดาตัวนี้ปึ๊บเชี่ยอะไรวะน่าฝุ่นห้าปั๊บโอ้ยเหี้ยบ่ถึงห่างขอโทษสำหรับคำหยาบด้วยครับจากที่คำคอที่เหลือเป็นคนเคยพอมาแทงพวกฟึบฟึบฟึบโอ้ยบ่ทันว่ะขอบ่ไหวได้ของชิ้นหนึ่งเรียบร้อยเนาะชิ้นที่สองกำลังตามมาเอ้ยมันเขาเอาตัวนั้นบ่ฮะน่ะฮะน่ะจิ๊ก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 จั่วเชี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเกือบตายเกือบตายไบซิโคเออยื้อไว้ยื้อไว้เดี๋ยวหาเองโอ้ my god โอ้ชิบหายแล้วมันได้แล้วรู้สึกว่าผมจะไร้ประโยชน์มากเลยครับตอนนี้เรียวมากเป็นตัวที่ผมไม่ได้เล่นนะทุกคนแบบตัวที่ผมไม่ได้เล่นบ่อยนะครับมีแต่ตัวแบบนาคอสกับบูคองแค่นั้นแหละส่วนสองตัวนั้นก็ไม่มีอะไรล่อแม่งเลยกลัวอะไรล่ะโอ้ชิบหายแล้วแรงมากเลยครับทุกคนเอาเลยจวบจวบจุ๊บจุ๊บโอ้โห รู้นะว่าอาเรนว่าเจ้าอยู่ตรงนั้นน่ะ โอเค ได้ ได้เขาก็โอเคทำนี่ พอจะได้เขาก็พอใจแล้วทุกคนบ่จำเป็น อุ้ย จบเลยได้บ่ จบเลยได้บ่ครับไวเรตน้อยครับ จบให้ผมเลย มันก็เป็นเกมที่สามแล้ว โอเคน่าสิจบแล้วทุกคน ยิงป้อมป้อม ยิงป้อมเลยครับ โอ้โห ยังไม่อยากจบ โอเค เกิดจบพร้อมกันเนาะถ้าจบพร้อมกัน มา มาเขาท่าอันนี้เนาะท่าวงวงไฟฮ่า โอ้ my gosh ว้าวว้าว ว้าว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  ปูมฟุบพับปุ๊บบ่ตาย โอ้ยคือเก่าแท้วะ ฮะคือเก่าแท้ฮะฮะ อีหล่าเอ้ย อย่าเก่าหลายอย่าเก่าเลยเด้เนาะ ไอ้ อืมเออ โอ้ my gosh อุ้ยสวย จบดีดีครับ รออะไรล่ะครับ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บโอเค ทุกคน ก็มาเล่นแล้วเนาะสามตัวทุกคน โอเคมันก็เบิดแล้ว สามตัวก็สิเล่นให้ครบทุกตัวในเกมนี้เนาะสิแบ่งเป็น อี พี ไปเนาะ อี พี ละสามตัวประมาณนั้น น่าสิต้องเฮ็ดประมาณสามสิบปลาย อี พี โคตรเวอร์ทุกคนสามสิบปลาย อี พี โอ้บ่อยากเล่นโดนขนาดนั้น โอเค บางเทื่อก็สิไปเล่นใน stream แล้วก็มาตัดใส่ ที่บอกโอเคเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็เอามาโตเมนสามตัวซื่อๆเนาะที่โตเมนที่เล่นกากเนาะ นี่เนาะก็ขึ้นอยู่นี่เลยเนาะสามตัวบ่แม่นตัวนี้เนาะแต่มันตัวนี้ บอลลูนม่วงสามตัวสามตัวนี้เนาะเล่น ดุที่สุดเนาะเป็นตัวเมนที่แบบ ก็บ่ค่อยโหดเลยเนาะ โอเคคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละเนาะบายผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ